สอบเสร็จกันแล้วเหรอ
อืม เสร็จกันหมดแล้ว เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
อ้าว ทำไมเคยไม่ไปเรียนอ่ะ
ก็เป็นห่วงอ่ะ
งั้นไปเรียนเลยดีกว่า
ไม่ต้องเลยไม่ต้องไม่ต้องนอนลงไปนอนลงไป นอน
อิวหายแล้ว
ไม่ต้องเดี๋ยวใกล้จะเลิกเรียนแล้ว
ไม่เป็นไรอิวหายแล้ว
เลย หายแล้วอะไรหรอดูหน้าซีดเป็นไก่ต้มอย่างเงี้ย
แล้วนี่กี่โมงแล้วอ่ะ
บ่ายสองกว่าแล้ว
อ้าว แล้วทำไม เค้กมาอยู่นี่ได้อ่ะ ครูไม่ไล่ไปเรียนเหรอ
จะเรียนมาแล้ว นี่ขอครูมาเข้าห้องน้ำเลยแวะมาหาแป๊บเดียว มานั่งแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตื่นแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวรอนี่นะเดี๋ยวเค้กต้องกลับไปห้องเรียนละ เดี๋ยวไปเลิกเรียนแล้วเดี๋ยวมารับ
งั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ป้ายรถเมล์เลยก็ได้
ไม่ต้องเดี๋ยวมารับใช่ไหม